สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
เบลนะคะ เฮ้ย
ไม่ใช่
เบลนะคะ bellyly นะคะ
ค่ะ กิมลีลีกิมเล้งค่ะ
มากับน้อง ไม่ใช่ ก็ปีที่แล้ว ครบหนึ่งปีพอดีเลยนะคะ กับคลิป
Makeover สาวเกาหลีเหรอ
พูดอะไรวะ
Makeover สาวเกาหลี
อ่า
ค่ะ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ก็ให้ไปดูที่
YouTube YouTube search ว่า makeover เกาหลี ก็ปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นานมากนะ ปีนี้ไม่อยากแต่งเป็นแบบอะไรที่เกาหลงเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นและ
อื
คราวนี้อยู่ในไทยบ้างแต่ว่าเป็นธีมแบบเซเลบนะ
ม
เซเลบคนนี้ชื่อว่า
พอล่าหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่พอล่าค่ะ
ชมพู่หรือเปล่าคะ
อันนี้ก็ไม่ใช่
อ่ะอ้ำพัชราภา
แล้วก็มีเขาโครงแต่ไม่ใช่
อ่ะอ่ะมีเขาคงด้วยเหรอ ชอบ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 
ฉันล้อเล่น
โอเคโอเค
ที่พูดมา
คนนั้นคือใครคะ
คุณโจอี้บอยค่ะ
ให้ใหม่อีกที
คุณโจอี้บอยค่ะ
นั่นคือใคร ทำไม
ก็ตอนนี้กระแสกระแส
ทำไม
The Voice The Voice นะ
อ๋อ The Voice The Voice โอเค
The Voice นะ
โอเค ต้องหมุนเก้าอี้ปะหมุนเก้าอี้ปะ
อย่าเพิ่งกลับมาก่อน
โอเค ก็พอบอกเอาไว้พวกก็จะแบบอ้าวอย่างงี้
ไม่ใช่แล้ว
โอเค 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 อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าก็จะแปลงน้องกิมเล้งให้เป็นโจอี้บอยนะคะ
ค่ะ
ก็เห็นเห็นแววน้องนะคะ หน้าตาก็มีเค้าโครงของคุณโจอี้บอยอยู่นิดนึง หน้ากิมเล้งเหมือนมาก
ตรงไหนคะ สวยออกขนาดนี้อ่ะ
ก็เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันเลย
จ้ะ
มา
อันนี้คือไปล้างหน้ามาแล้ว
นี่คือสื่อสภาพจริงร่างจริง แล้วก็ลงรองพื้นนิดหน่อยเพราะว่าหน้าหน้ากิมเล้ง
โอเค สวย
หน้ากิมเล้งไม่
ไม่ต้องอธิบายเยอะไม่ต้องอธิบายเยอะ โอเค โอเค หน้าหนู หน้าหนู
มีแบบว่า
โอเค โอเค โอเค
ข้อบกพร่องเล็กน้อย
อ้าว อันนี้คือจะสีเข้มกว่าหน้าหนูใช่ไหม
ใช่ ข่าวว่าล้างหน้าไม่สะอาด
จริงเหรอ
ฉันแอบเห็น
มี glitter ของเดิมอยู่เหรอ
อายแชโดเธอ
ตายแล้ว ไม่เป็นไรที่บ้านไม่เน้นเรื่องความสะอาดค่ะ
ที่มันไม่เคร่ง
ที่บ้านไม่เคร่งเรื่องความสะอาด
คือลุคนี้แบบโจอี้บอยเขาก็ก็ไม่ได้ดูโทรมใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อ้าวเพราะว่าฉันโซมเหรอ
เพราะฉะนั้นแบบอะไรที่แบบว่าใต้ตาดำๆแพนด้งแพนด้าแล้วก็จัดการมานิดหน่อยให้มัน
ทำไมอ่ะ เป็นแพนด้าคนก็ล้างออกอ่ะ ทำไมอ่ะ ท่านผู้ชมอาจจะคิดถึงหน้ากิมเล้งนะคะ แต่กิมเล้งต้องหันหน้าไปทางนั้นนิดนึง ไม่ต้องคิดถึงเลยล้อเล่นล้อเล่น
ยัง ยังเราไม่เสร็จค่ะกิมเล้งค่ะ
คือหนูมีความรู้สึกว่าหนูลงรองพื้นเข้มหนูก็สวยนะ ดูแบบสุขภาพดี
จริงๆผู้หญิงลงรองพื้นเข้มกว่าผิวนิดนึงก็ได้เวลาถ่ายรูป
เออ ไม่สวยว่ะ
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่า
จริงๆก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
โอเคโอเค แต่ว่าถ้าลงรองพื้นเข้มกว่าผิวเนี่ยต้องรู้ด้วยว่าหน้าเนี่ยกับคอเนี่ยสีเดียวกันหรือเปล่า
อืมปกติเขาจะมีแต่หน้าลอยนี่จะเป็นคอลอย
หน้าจม
แล้วคอลอย
คอลอยนี่มันสารประเภทหนึ่ง
ไม่ใช่ คอลอยที่มันอยู่ในการเจ้าขุนทองอะ คอลอยอย่างเวลาไม่เออ
นั่นมันขอลอย
บอกอายุเลย บอกอายุเลยว่าเกิดเมื่อไหร่
อ่ะแต่คราวนี้เรารีบเดี๋ยวเราค่อยลงคอทีหลังเพราะเดี๋ยวเราใส่เสื้อมิดชิดใช่ไหมก็จะไม่ค่อยเห็นคอแต่ค่อยเติม
ทำไมอ่ะการเป็นโจอี้บอยจะใส่สายเดี่ยวกับอกไม่ได้หรอ
ไปถามเมียแกเองนะ อันนี้ฉันไม่รู้จริงๆ
แกอาจจะแกยิ่งชอบทำอะไรแปลกๆนะ
เราต้องระลึกไว้ด้วยว่าเผื่อเขามาดู
เฮ้ยฮัลโหลพี่โจอี้ love you มัว
แค่ไฮไลท์นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วนี่แหละตบนิดนึง ก็ tap tap ให้มันกลืนนะคะ ไม่ใช่กลืนแบบนั้น นี่ก็สังเกตว่าจะมีไฮไลท์ช่วงแก้มเห็นไหมในรูปเห็นไหมคะ
อืม
อ่ามีไฮไลท์ไปแล้ว
เขายิงแฟดเปล่า
ด้วยแต่ว่า makeup มีส่วนหรือว่าเราหน้ามันก็ไม่รู้ตอนนั้น
อ๋อ หน้ามันถึงจะทำได้ เดี๋ยว
ก็สังเกตเห็นว่าคุณโจอี้บอยเขาก็จะมีแบบมีดั้งที่อยู่สูง
อายจุง
ซึ่งจริงๆกิมเล้งก็มีส่วนคล้าย แต่ว่าตรงนี้ของกิมเล้งสูงอยู่แล้ว ช่วงนี้สูงอยู่แล้วเราจะเติมช่วงนี้ให้ดูสูงขึ้น ค่ะตรงนี้จะแคบกว่าของกิมเล้งนิดหน่อยเดี๋ยวจะ shading ลงมา
หนูทำอย่างนี้ก็ได้
อ่ะทีนี้จะ shading นะครั้งนี้เราจะแบบเราจะไม่ลงแป้งเพื่อให้ผิวมันยังดูมีความ glow อยู่ยังไม่ matte
อื
ไม่ไม่หน้าด้าน
ม ปกติก็ไม่นะ
เราจะใช้ shading แทนแป้งไปเลย shading แบบ
ค่ะ
แบบฝุ่นนะคะ
อืม
ยี่ห้ออะไรก็ได้อะ
อืม อืมไปกั้นน้ำท่วมได้เลยนะเนี่ย จมูกหรือสันเขื่อนคะ อืม
มีเงาไหม
มีมีมี แล้วมีหนวดด้วย
เราก็จะเอาช่วงนี้ลง ปกติเวลา shading หน้าผู้หญิงเราจะเอาตรงนี้ออกใช่ปะ
อืม
เพื่อให้เรามีแก้มแล้วก็แก้มตอบใช่ปะแต่เมื่อกี้เราต้องปัดลงเพราะว่า
ใช่ใช่ต้องแบบ อืม
เพื่อให้หน้าปรับรูปหน้าให้เป็นสี่เหลี่ยมมากขึ้นอะ ใช้แปรงแบบนี้นะคะ เป็นแบบ Duo Fiber นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ก็อันนี้ปัดกรอบหน้าทั้งหมด แต่ว่าตรงนี้เน้นเป็นตรงๆลงมาอย่างนี้ เพราะว่ากิมเล้งหน้าแหลมอยู่แล้ว
หน้าแหลม
ตรง เออ ก็คางแหลมอยู่แล้วไง
เหมือนเป็นคำด่าอะไรสักอย่าง
หน้าแหลมมันหยาบตรงไหน
อย่ามาแหลมอย่างเงี้ย
คิ้วคุณโจอี้บอยบางนิดนึงนะคะ แต่ว่าหางคิ้วจะแบบไม่เหมือนกิมเล้งเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเติมนิดนึงนะ
จากไปในยามราตรี
อันนี้นะคะก็จะใช้แปรง Duo Fiber คู่กับดินสอสีดำแบบนี้นะ เป็นเนื้อครีมครีมหน่อยจะได้ติดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวปัดไม่ติด ฝนเนื้อครีมสีดำลงไปที่มือให้เยอะๆก่อน เพื่อให้มันเกาะที่มือ ก่อนนะ คือเหมือนกับว่า warm เนื้อให้มันเหลวขึ้นนะคะ อ่าเราก็จะใช้แปรง Duo Fiber นะคะ แตะเบาๆ ก็แปรงแตะช่วงที่จะเป็นเครานะคะ
กี่ทีกี่หนไม่เคยสนใจ
เริ่มมีเคราหรือยังคะ
เหมือนกินฮอร์โมนผิดอะ แม่ หนูโดบยามันผิด
อ่ะเราก็บีบแปรงให้แบนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เติมตรงหนวดข้างบน ตรงช่วงริมฝีปากบน
คนเก่าอะ
จริงๆไม่ต้องเติมก็ได้กิมเล้งมีอยู่แล้ว
ฉันว่าแล้วเธอต้องพูด
ไปมอง อันต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาเติมหนวดกันนี้ก็ใช้อายไลเนอร์แบบปากกาเมจิกนะคะ ก็เลือกที่หัวเล็กๆนิดนึง แต่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะ เวลาวาดนะคะ ก็พยายามยกปากกาสูงๆแล้วให้เป็นจุดๆแทนที่จะเป็นเส้นๆ คือถ้าเกิดเป็นเส้นมันก็จะ ชัดไปอ่ะ ของคุณโจอี้บอยเขาก็จะมีตรงนี้เยอะนิดนึงนะ แล้วก็จิ้มถี่
สะดวกสบายสิ้นดี ผ่านไปเพียงยามไม่
คือหนวดทรงหนวดของคุณโจอี้บอยจะเป็นหนวดคนจีนนะ เพราะว่าเขาจะมีช่วงนี้ ช่วงที่เป็น เขาเรียกว่าหนวดปลาดุก ตรงเนี้ย เขาจะมีตรงนี้เยอะเขาจะเยอะตรงนี้
เฮ้ยหนูมีของจริงด้วยเหอะอยู่ตรงนี้
นั่นไง
อยู่ที่ส่วนฉันต้องอยู่เพียงคนเดียวไม่มีตัวเธอมาเจ้าเจียวเงียบเหงาสิ้นดีโทเธอเดิน
มันไม่หล่อนะเหมือนอยู่
หล่อปะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เห็นไหม อ่ะเคิร์ฟมาดิ
ก็เติมหนวดเติมเคราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ กิมเล้งหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำผมแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา ดูกันว่ากิมเล้งจะเป็นยังไงนะ
แต่วู้ฮู้
All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye. And the dawn is breaking, it's early morning. The taxi's waiting, is blowing his horn. But baby, I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you will never let me go. Because I'm living on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, baby, I hate to go.
กากากีนั่งนั่ง
แก่มากบอกอายุทำไมอ่ะ
กับใจ ไม่ใช่ฟังลุงข้างบ้านเขาเปิดมาไม่ไม่รู้เลยไม่รู้จักเลยเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
แซ่โอแซ่เบแซ่ตังแซ่แต่แซ่เตียวแซ่เอื้อแซ่หวงแซ่เลงกากีนังนะกากากีนังนะพวกนาเรากากีนังนะกากากีนัง อ่าอ้วเมียเจ้าอี้อามาเกียอ้วสติมาไม่มีจอไปยี่บุยก็คือตัวอ่างมอดาโบเหียแง่หอหอนอ อามาอาปาติโซละแกดอไกว่าหาที่คอโอ้ my god.